ฝายหลังบ้านป้าเอี้ยง วันที่ 26 สิงหา 2563 ยังเหมือนเดิม ระดับน้ำแห้งแล้งเหมือนเดิม ห้วยน้ำใส อันนี้ไร่ข้าวโพด พบราตรีงามเลย ฝายก็ยังแห้งแล้งเหมือนเดิม ห้วยน้ำใสยังแห้งแล้งเหมือนเดิม ไปดูไร่ข้าวโพด นาตี้ นี่ไร่ข้าวโพด ออกบูชาแล้ว อันนี้ก็ไปดูนาข้าวป้าเต้า เขากระทิง เขาสุม่วง นาข้าวป้าเต้า ป้าเต้าลุงก๊อฟ น้ำไม่มี ก็เหลืองแล้ว แพนดู นี่นกตะเลือ นา เขากระทิง เขาสมวง ดูห้วยน้ำใสอีกรอบ เหมือนเดิม แห้งแล้งเหมือนเดิม